Family Gang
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 พบกับสาระความรู้ทั้งเรื่องของเด็กและครอบครัว
รวมถึงเรื่องราวของวัยรุ่นและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
กับจีเจตูนวรัตน์ครับผม
และ จี เจ แอมค่ะ
พบกับพวกเราวันอาทิตย์จันทร์อังคารและพุธ
เวลา สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นทาง Guru ที วี ที่ช่อง True Vision หกสิบเจ็ด หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์ ดอท คอม ค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ Family Gang
อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกับพวกเรานะคะ
Everybody has someone to hold.